อะไรนะซิม นี่คุณจะให้ฉันไปคบกับคนอื่นเหรอ ฉันเป็นเมียคุณนะ
แต่นี่มันเป็นทางเดียวนะไหม ที่เราจะได้เงินก้อนมาใช้หนี้อ่ะ คุณช่วยใช้ความสวยความสาวของคุณเนี่ยให้เป็นประโยชน์หน่อยได้ไหม
แต่มันต้องมีวิธีอื่นดิ ที่ไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อนอ่ะ เราทำแบบเนี้ยไม่เหมือนแก๊งตบทรัพย์ไปหน่อยเหรอ
นี่ไหม มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะไหม ก็ไอหมอนั่นน่ะ มันดันมาชอบคุณเอง คุณก็แค่แกล้งคบมัน พอเราได้เงินมันเนี่ย ก็ค่อยทิ้งมัน
นี่คุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า เป็นผู้ชายภาษาอะไรให้เมียตัวเองไปคบกับคนอื่นอะ
ก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันนะไหม แต่ผมอ่ะอยากให้คุณคิดดูดีๆก่อน ว่าระหว่างที่เราได้เงินก้อนมา ปิดหนี้ กับไปผ่อนพร้อมดอกเนี่ยแบบไหนมันจะใช้ระยะเวลานานกว่ากัน แต่ผมว่านะ แบบหลังเนี่ย คงต้องใช้เวลาทั้งชีวิตทำไม คิดเอา ไปดูต่อดีกว่า
ไปเชิญครับ
รับอะไรดีคะ
มาเอา อันนี้ครับ ไม่รู้คืออะไร แล้วก็อันนี้ครับ เครื่องดื่มขอเป็น คุณไหมเครื่องดื่มอะไรดีครับ
น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ
ตอนนั้นครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ระหว่างที่รออาหารนี่ผมว่าเรามาคุยกันดีกว่าครับ ผมอยากรู้จักคุณให้มากขึ้น
ดีค่ะ ฉันก็อยากทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้เหมือนกัน อะไรที่ทำให้คุณชอบฉันเหรอคะ
อะไรที่ทำให้ผมชอบคุณ เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนะครับ ผมคิดว่า คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็ คงไม่ทำร้ายจิตใจผมเหมือนผู้หญิงคนอื่น หวังว่าอย่างนั้นนะครับ
อย่าคาดหวังไปเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
จริงนะครับ แต่ ไม่เป็นไรครับยังไงตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีกันและกัน เรามาทำตอนนี้เนี่ยให้มันมีความสุขกันดีกว่านะครับ
ค่ะ แต่ว่า ฉันคิดว่า ความสุขมันไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงบ้านๆอย่างฉัน
<laughs> หมายความว่าไงครับ ตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราเรื่องเงินเหรอ
ก็ ใช่ค่ะ คือฉันเป็นหนี้นอกระบบอยู่อะค่ะ ประมาณ500,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ20ค่ะ แล้วฉันก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเดือนชนเดือน เงินต้นฉันยังไม่มีจ่ายเลยอะค่ะ
โถ่เอ้ย เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจัดการให้
จริงเหรอคะ
ใช่ มันอาจจะฟังดูน้ำเน่านะ แต่ว่า อะไรที่มันทำแล้วมันแลกกับรอยยิ้มคุณได้เนี่ยผมก็จะทำ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเธอ เป็นไรทำไมหน้าเศร้าๆนะ
ฉันรู้สึกผิดว่ะ วันนี้เขาดูจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยนะ แต่ฉันกลับมองเขาเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่เหรอ ฉันทำไม่ได้อ่ะ เราไม่ทำแล้วได้ปะ
นี่คุณเห็นใจมันเหรอ คุณไปเดทกับมันไม่กี่ครั้ง คุณหลงรักมันแล้วเหรอ
อย่าพูดแบบนี้ได้ปะ ฉันไม่ได้หลงรักเขา แต่ฉันกลับรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกันเลยด้วยซ้ำอ่ะ ฉันอยากจบเรื่องนี้เร็วๆ มันจะได้ไม่เลยเถิดไปมากกว่านี้ ทำร้ายจิตใจคนที่หวังดีกับเราอ่ะ มันบาปนะเว้ย
บาปอะ บาปบุญอะไรกัน สมัยนี้เขาไม่สนใจเรื่องนี้แล้ว ถ้าไอ้แต้มบุญที่เธอว่าเนี่ยมันไปแลกข้าวกินได้ที่เซเว่นนะ ฉันว่า ฉันก็อยากจะทำบุญนะ แต่นี่มันแลกไม่ได้ คุณลองคิดดูว่า เงินเท่านั้นแหละ ที่ทำให้มนุษย์อยู่รอด ข้าวสารจะกรอกหม้อเนี่ยมันยังหายากเลยจะมานั่งนึกถึงจิตใจคนอื่นเนี่ยนะ
หยุดเอาความคิดต่ำๆมากรอกหูฉันได้แล้ว
คุณก็คิดดูดีๆก็แล้วกัน ว่าชีวิตของคุณนะ อยู่ได้ด้วยศีลธรรม หรือว่าอยู่ได้ด้วยเงิน
รับอะไรดีคะ
เป็นกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็น้ำอัดลม
เท่านี้นะคะ รอสักครู่นะคะ
เชิญนั่งครับคุณ
ฉันว่าฉันไม่นั่งดีกว่าค่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณเฉยๆอะค่ะ ฉันคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นานหรอกค่ะ
พอดีเลยครับ ผมก็มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเหมือนกัน ว่าแต่ใครก่อนดีครับ
คุณดีมคะ คือ เราเลิกติดต่อกันเถอะค่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ ทำไมล่ะครับ หรือว่าที่ผ่านมานี่ผมคิดไปเองเหรอครับว่าเรารักกันอะ
ฉันโกหกคุณค่ะ จริงๆแล้วฉันมีสามีแล้ว ฉันคุยกับคุณก็แค่หลอกใช้เงินคุณเอาไปใช้หนี้แค่นั้นแหละค่ะ ระหว่างเรามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
แล้วถ้าคุณจะมาหลอกผมเนี่ย คุณจะมาเฉลยที่หลังทำไม คุณแค่หายไปเงียบๆก็พอ คุณจะมาบอกผมทำไม
ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันจะทำแบบนั้นแหละค่ะ แต่ฉันคงเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆ ถ้าไม่ได้ขอโทษคุณก่อน
โอเคครับ ไม่เป็นไร ผมเข้าใจคุณ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย คุณไม่ต้องชดใช้นะ ผมยินดีให้คุณ
แล้วเรื่องความรู้สึกล่ะคะ
ก็คงปล่อยให้เวลามันทำให้มันดีขึ้นเองอะครับ คุณไปเถอะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะคะคุณดีม ขอบคุณที่ให้เกียรติฉัน แบบที่ฉันไม่เคยได้รับจากสามี คุณเป็นคนดีนะคะ ฉันหวังว่าคุณจะได้เจอผู้หญิงดีๆ ที่ไม่หลอกลวงคุณแบบฉัน ที่รักคุณด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่เงินนะคะ
ละครมันจบแล้วที่รัก กลับกันเถอะ
ปล่อย ฉันจะไม่ไปไหนกับคุณทั้งนั้น คุณนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เอาความคิดชั่วๆมาใส่หัวของฉันน่ะ ทำให้ฉันต้องทำร้ายจิตใจของคนดีๆแบบนี้
เออ ไปก็ได้ เชิญแพร่มเรื่องบาปบุญคุณโทษกันต่อไปเถอะ ไอ้พวกโลกสวย แค่ฉันหมดหนี้เนี่ย ฉันก็สบายใจแล้ว ขอบใจนะคะ เมียเก่า
ขอโทษอีกครั้งนะคะคุณดีม ฉันคิดว่าฉันคงต้องอยู่คนเดียวอะค่ะ ถ้าต้องมีสามีแบบนี้ แล้วสำหรับคุณน่ะ ฉันก็ไม่เหมาะกับคุณด้วย ที่ฉันหลอกลวงคุณไว้ตั้งแต่แรก ลาก่อนนะคะ
คุณนี่มันทำตัวน่าตลกจริงๆเลย อยากพาผู้หญิงมาหยามหน้าฉัน สุดท้ายเสียทั้งเงินทั้งความรู้สึก แถมยังไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นเขาอีก
ใช่ มันน่าตลกจริงๆเลย ตอนแรกเนี่ย ผมอาจจะคิดแค่ว่าอยากประชดคุณที่คุณเลิกกับผม จะให้คุณเห็นว่า ผมมุดออมจากคุณได้แล้ว ไม่นึกเลยว่าตอนจบมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย การประชดประชันนี่ มันไม่สนุกเลยเนาะ ผมรู้สึกผิดกับเขายังไม่พอ เขายังต้องมาขอโทษผมอีก
การอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกอะ มันก็เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อๆไป มันก็จะต้องติดแบบผิดๆไปตลอด นี่คุณโชคดีนะ ที่เรื่องนี้มันยังจบไว ไม่อย่างนั้นนะ ฉันคงไม่ให้โอกาสคุณอีกแน่ๆ
นี่ หมายความว่าไงอ่ะ คือ คุณให้โอกาสผมเหรอ ทั้งที่ ผมเพิ่งขอผู้หญิงอื่นแต่งงานไปเมื่อกี้นะ
ฉันรู้ว่าคุณประชดฉัน ไม่ได้จริงจังใช่ไหมล่ะ เลิกประชดแล้วก็มาช่วยดูแลร้านนี้ได้แล้ว ฉันไม่อยากให้คุณมาเล่นๆอย่างนี้อีกแล้วนะ
แต่อย่างน้อยเนี่ย ผมก็พาผู้หญิงใหม่มาร้านเรานะ จะได้เจอหน้าคุณทุกวันไง เพื่อคุณจะ หึงผมบ้าง หวงผมบ้าง คุณจะได้ใจอ่อนกับผม ไหม
ผู้หญิงคนนี้ เหมาะกับคุณดีนะคะดี ฉันหวังว่า ฉันจะเป็นคนสุดท้าย ในเครื่องมือประชดรักของคุณนะดีม
เธอเป็นคนดีนะคะ คุณโชคดี ที่เจอผู้หญิงที่แคร์คุณ แล้วก็รู้จักขอโทษตอนที่เธอทำผิด
ใช่ ไหมเป็นคนดี ผมมันโง่เองอะที่เล่นความรู้สึกคน เหมือนคนไม่มีวุฒิภาวะเลย ผมคิดว่า ผมขอโทษเขาช้าไปด้วยซ้ำ
คราวหลังอ่ะ คุณก็อย่าไปเล่นกับความรู้สึกใครเขาแบบนี้อีก นี่ถ้าผู้หญิงคนนั้นรับแหวน และยอมแต่งงานกับคุณ แต่ในใจคุณยังมีแต่ฉัน คิดแต่จะประชดฉัน คุณจะต้องทำร้ายความรู้สึกดีๆของผู้หญิงคนหนึ่งไปทั้งชีวิตเลยนะคะ
นี่คงเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของผมเลยล่ะ
วดี ทำไมวดีทำแบบนี้
ทำไมว่าดีจะทำไม่ได้ ทีแม่ยังทำได้เลย
ครูครับ เด็กคนนี้ต้องอบรมสั่งสอนอีกเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดต่อหน้าต่อตานะ
แม่หนูยังไม่เห็นว่าอะไรเลย แล้วทำไมครูต้องมาว่าด้วย
เด็กคือผ้าขาวนะคะ ถ้าเปื้อนเนี่ย ก็จะซักยาก ยิ่งขยี้แรง ก็จะยิ่งขาด
แม่เป็นยังไงหนูก็เป็นแบบนั้นแหละ
โอ๊ยเหนื่อยจัง วดีตะกร้าถุงเท้าก็อยู่แค่นี้ทำไมไม่ถอดลงตะกร้าฮะ
ทีแม่ยังถอดเสื้อวางไว้ตรงนั้นได้เลย แล้วทำไมหนูจะโยนถุงเท้าแบบนี้วางไม่ได้ล่ะ
แม่ก็กำลังจะเอาเสื้อไปเก็บอยู่นี่ไงแต่ว่าแม่เหนื่อยนี่ขอนั่งพักก่อนไม่ได้หรอ
<sighs> วันนี้หนูก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่โรงเรียนมีซ้อมกีฬาสี
แต่ว่าวดีเป็นเด็กนะวดีก็ต้องมีวินัยสิไม่ใช่ว่า เอา รู้แล้วนะแม่ แม่จำจี้จำชัย จำจี้จำชัยอยู่ได้แม่ไม่โตแล้วนะ เออแม่ รู้แล้วนะ โตจะไม่มีลูกอยู่แล้วแม่ยัง แค่นี้ก่อนนะแม่ วดี ทำไมวดีทำแบบนี้
ทำไมว่าดีจะทำไม่ได้ ทีแม่ยังทำได้เลย
วดีหนูจะย้อนแม่แบบนี้ไม่ได้นะ
แม่เป็นยังไงหนูก็เป็นแบบนั้นแหละ
วดี
แค่นี้แหละหนูจะนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก
สวัสดีครับคุณหมิว
สวัสดีครับ ค่ะ
ไปกลับบ้าน
ตายแล้ววะดี
นี่มันอะไรกันอะทำไมเธอถึงได้
หนูแค่เห็นของโจ๊กตก ก็เลยปาคืนไปให้ รู้งี้เดินเหยียบเลยดีกว่า
ครูครับ เด็กคนนี้ต้องอบรมสั่งสอนอีกเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดต่อหน้าต่อตานะ ไม่รู้แหละครับ ครูจะต้องอบรมสั่งสอน แล้วก็ลงโทษให้ผมด้วย ดูสิเนี่ย ลูกผมหัวโนมาแล้ว
เป็นใครถึงมาด่า
วดี โจ๊กครับ ถ้าของของวดีตก โจ๊กจะทำยังไงครับ
หวัดดี
เดี๋ยวครูขอสอนแกเองนะคะ วดี ถ้าของของคนอื่นตก หนูก็แค่หยิบมันขึ้นมา แล้วก็ส่งคืนเจ้าของแค่นั้นเองลูก ไม่เห็นต้องปาข้าวของเลย
ขว้างไม่ได้เหรอ
ล้างแต่จานหรือไง ช้อนอะไม่ล้างเหรอ แล้วแม่จะกินข้าวยังไง อ่ะ ล้างช้อนด้วย โอ๊ย หิวก็หิว เร็วๆ
แม่หนูยังไม่เห็นว่าอะไรเลย แล้วทำไมครูต้องมาว่าด้วย
ครูว่า ต้องไปพบผู้ปกครองแกแล้วล่ะค่ะ ต้องขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ ยังไงก็รบกวนคุณพ่อไปพบผู้ปกครองกับครูด้วยนะคะ
ครับ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้วดีลูกของคุณแม่ปาของใส่เพื่อนค่ะ ดีนะคะที่ยังเป็นแค่ขวดน้ำ ถ้าหากว่าเป็นของแข็งหรือว่ามีน้ำหนักกว่านี้เนี่ย เพื่อนคงหัวแตกไปแล้ว
ก็ดีแล้วนี่ ที่เป็นแค่ขวด ไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
ครูหมิวไม่ได้หมายถึงแบบนั้นครับ ครูหมิวหมายถึงว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสม เหมือนเด็กขาดการอบรมอะครับ
อ้าวนี่คุณกำลังว่าฉันนะ
คุณแม่คะ ครูขอพูดอะไรหน่อยนะคะ วดีแกเป็นเด็กฉลาดค่ะ แกก็เลยซึมซับและเลียนแบบพฤติกรรมจากผู้ใหญ่ได้ดี และสิ่งที่น้องทำเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเขาเห็นในชีวิตประจำวันแล้วก็เลยทำตาม คุณแม่ลองนึกดูดีๆนะคะ ว่าน้องมีพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสม หรือว่าก้าวร้าวบ้างหรือเปล่า
ล้างแต่จานหรือไง ช้อนน่ะไม่ล้างเหรอ แล้วแม่จะกินข้าวยังไง อ่ะ ล้างช้อนด้วย
เด็กคือผ้าขาวนะคะ ถ้าเปื้อนเนี่ยก็จะซักยาก ยิ่งขยี้แรงก็จะยิ่งขาด
โอ๊ยจำจี้จำชัยอยู่ได้แม่ไม่โตแล้วนะ
เวลาผมอยากให้ลูกผมทำอะไรครับ ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็น เวลาผมกินข้าว ผมอยากให้ลูกใช้ช้อนกลาง ผมก็ทำให้แกเห็น เวลาผมไปรับลูกที่โรงเรียน ผมก็สวัสดีครูหมิวทุกครั้ง เพื่อที่ให้แกเห็นเหมือนกัน ผมว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ มันสำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไป พอนานวันเข้า ยิ่งน้องทำแบบนี้ ก็เป็นคุณแม่ละค่ะ ที่จะเสียใจ
ค่ะ ฉันจะกลับไปคิดทบทวนเรื่องของที่พวกคุณพูดก็แล้วกันนะคะ ฉันอาจจะเป็นแม่ที่สับเพร่าไปนะคะ ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่พาวดีมาส่งที่บ้าน แล้วก็แจ้งข่าวเรื่องพฤติกรรมไม่ดีของน้อง ขอโทษคุณแล้วก็ลูกด้วยค่ะ ที่น้องวดีอ่ะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ ฉันจะอบรมสั่งสอนลูกไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกก็แล้วกันนะคะวดี ขอโทษเพื่อนสิลูก
เราขอโทษ ไม่เป็นไร
พฤติกรรมการลอกเลียนแบบในเด็ก คือสิ่งที่ครอบครัวและสังคมรอบข้างหยิบยื่นไปให้ โดยที่อาจจะส่งทั้งผลดีและผลเสีย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาพบเจอ เดี๋ยวหนูขอสอนครูเอง ค่ะ ขอครูสอนเอง
ยกทีมอะเอาใหม่
เห็นไหม
ยกทียิ้มเลยลูก
หนู
ขออีกที พี่ใหม่ขำพี่ใหม่ขอโทษเอาใหม่ถุงเท้าติดแล้วลูกเอาใหม่ขอถุงเท้าเอง เอาจริงๆหลับตาก่อน
หนูเป็นคนไม่กลนะ
แกล้ง acting อ่ะหลับตาหลับตาหลับตา หลับตาเลยหลับตาก่อนหลับตาแล้วหายใจแรงๆให้มีเสียง
โอ้โห
อ่ะหลับตาไว้นิ่งๆแล้วพี่ใหม่จะเงียบนะอ่ะ ทำไงก็ได้ให้มีเสียง หลับตาแต่ว่าหลับตา หลับตาแล้วทำไงก็ได้ให้มีเสียง
เหมือนสั่นจมูก
ว้ายหวัดดีเหมือนวัวถูกเชือดแม่ อ่ะลองหลับตา
ว้าว